ถวายปูนอยู่วัดโพนงามเนาะแล้วก็ไปไหว้เหรียญให้ผีลำไลประโยชน์เนาะในวันคล้ายวันเกิดของเพิ่นก็คือวันที่4ตุลานั่น
<laughs> ทุกคนก็ลุ้นเนาะ ใจเย็นๆเด้อค่อยๆเด้อ อย่าให้รถดับอย่าให้รถไล่เด้อ
เอาไปไกลๆเหยียบเบรกแล้วก็ปล่อยคาดออก
ตอนนี้ อย่าเบรกเนาะปล่อยค่ะ
เฮ้
เลขยังใส่
ดับ
เลข2
ระวังไล่
โอ้ใส่เลขหนึ่งไหม
นี่เลยเนาะ
เขาถามเฮาเลยนะ
เออเขาถาเฮานะ
ถ้า กะยาเขานะเฮาขับรถไม้เฮาย้าน <laughs> ย้านไปซิวครอบครัว
นี่มันครบสามอย่าง หนึ่งค้าขาย สองป้องกัน สามตัดแจ้ง
เอา
สบายดีพ่อแม่พี่น้องก็ส่อง thip channel เนาะซึ่งในตอนนี้เฮาก็สิไปถวายปูนอยู่วัดโพนงามเนาะแล้วก็ไปไหว้เหรียญให้ผีลำไลประโยชน์เนาะที่ว่าเป็นแฟนคลับฝั่งไทยเนาะเนื่องในวันคล้ายวันเกิดของเพิ่นก็คือวันที่4ตุลานั่นเองเนาะซึ่งเพิ่นฝากเงินมาอยู่ 3,000 บาทเนาะพี่น้องแล้วก็เลยแบบเฮาก็สิไปถวายปูนให้เพิ่นแล้วก็ไหว้เหรียญให้เพิ่นเนาะถ้าพี่น้องถ้าได้แบบต้องการเหรียญก็คอมเมนต์อยู่หลุมได้เนาะพี่น้องแต่ว่าเรื่องการส่งยังบ่ฮู้เทื่อแต่ว่าไว้เรียนมาก่อนเนาะวันนี้เฮาก็สิไปเนาะแล้วก็ทิพย์ก็สิเป็นคนขับรถแน่มื้อนี้แล้วก็
แอบรถไปนำ
แอบรถไปนำแล้วก็คือทางที่เฮาไปนี่มันก็จะมีบ่อนหนึ่งที่ค่อนข้างแบบก็อันนั้นอยู่
ขัวเนาะ
<laughs> ขัวเสียงหมมันสูงเนาะพี่น้องขัวขามเซ
สูงแล้วก็โค้ง
มันโค้งมันสูงเนาะแต่ว่าก็ท้าทายอย่างหนึ่งแต่ว่าก็คิดว่าน่าจะขับได้เนาะฉะนั้นเฮาพร้อมกันละไปเลยเนาะเช็คตัวเลขก่อน
อืม
<coughs>
อ้าว
แข็งเสกอันนี้ก่อนนะ
แบตกำลังสิดับ
เดี๋ยวแบตสิมืดเนาะพี่น้องสากไว้ก่อนแล้วก็ไปหอดตอนสิขึ้นครัวแล้วค่อยมาเบิ่งกันอีกทีนึง
ตอนนี้ไกลสิฮอด
ตอน
ครัวเสียโหมที่แบบว่าสูงๆแล้วก็โค้งเลยเนาะพี่น้อง
ไปเสียซอย
<laughs> ทุกคนก็ลุ้นเนาะ
เอ้านี่ไม่
เดี๋ยวพี่น้องค่อยๆเด้อค่ะนี่ค่อยๆโอ้โหมาแซงกันในนี้เนาะพี่น้อง
นะ เบิ่งเขาให้แซ่
เขาหันเซียนแล้วเฮามันเซียนเนาะพี่น้องใจเย็นๆเด้อค่อยๆเด้อ <laughs> เนาะพี่น้องทางสูงแล้วก็
ไปมันทันรถนะ
สั้นแล้วก็แบบว่าโค้งเนาะพี่น้อง
ทันรถเขา
เอามันมีรถมา
อ้าวมันมีรถเด้นะ
อ้าว
มีรถจักรโอ้เบรกก่อนเนาะอย่าให้รถดับอย่าให้รถไล่เด้
เอาไปไกล
<laughs>
ยังก็ได้จอด
เนาะพี่น้อง
ได้เฮียนจอดนู่นจอดยังจอดแล้วตอนนี้จอดนู่นเลยพี่น้อง
จอด
จอดคอย
จอดจอดแบบนี้ก็อันนั้นอยู่แต่ว่าถ้าว่าตอนรถไล่กับแบบย้านตกใจอันเนี้ยหั้นนะ
เหยียบเบรกกับ
เบรก
ปล่อยคาด
นะ
เหยียบเบรกแล้วก็ปล่อยคาดออก
ตอนนี้ อย่าเบรกเนาะปล่อยค่ะ
เออ
เฮ้
เลขยังใส่
ดับ
เลข2
ระวังไล่
โอ้ใส่เลขหนึ่งไหมออกตัว
ระวังรถไล่นะเธอ
ไป
นี่อันปล่อยขาดเนาะ
เออ
ปล่อยขาดก่อนเลยเหยียบ
ก็ปล่อยเบรกตำลังเออ
โอ้ย
ปล่อยเบรกแล้วแหละมันไปเลย
โอ้ย นี่แหละปัญหาหั่นนะ
เออ
เวลาขึ้นครัว
เอาบ่เคยขี่จักเถื่อ
ตอนนั้นอายก็เป็นแบบนี้เลยเนาะ
มันยังถาไว้
เขาถามเฮาเลยนะ
เออก็ขาเฮานะก็
ถ้าเออกะยาเขานะเฮาขับรถไม้เฮาย้าน <laughs> ย้านไปซิวขอบครัว ค่อยๆไปก็ได้ แนวพี่น้อง ไก่หายใจความเนาะ
เบิ่งดูความสูงของครัว
คุณเนาะ สูงแถสูงกว่า
30 เมตร
กลัวแล้วเฮ้ย สูง
มา30
บอนที่ เฮามาลินสงกรานต์กูปีเนาะอยู่นี่2 ปีแล้วที่บ่ได้ลิน รถทางหน้าก็มารออยู่เนาะพี่น้อง ทางนี้ก็สั้นกันลงไปนี่ก็ได้ ถือว่าผ่านไปอีกด่านหนึ่งเนาะนี่คุ้มเลิกเด้ออยู่นี่
เอาว่าแล้วสุดพอนี่ มันสะอีนี่ครับนี่ครับ
ไอ้กบ
ไป
นี่เนาะไอ้กบ ปลากบนี่เด้ เออเนาะพี่น้องนี่ ทางนี้ก็อันนั้นคือกัน
เออเป็นยังดอก
โค้งคือกัน แต่ว่าผ่านตัวนั้นมาได้แล้วก็มีแฮงเนาะ
โอ้ยังบ่เคยขึ้นข่อยแล้วนี่มันต้อง เบรกกับขาเนาะ
นี่แหละ
ที่
ป้ายันรถมันไหลนะมันออกตัวของป้า ป้าเบรก
ค่อยๆ
ถ้าที่คันเร่ง
ไล่เลย
อ่า
ขึ้นมองแรกขึ้นมองสูง
โอ้ยน้องเนี่ยมันหยาดเนาะพี่น้องสุดก่อนที่เคยทิพย์มาครับกับเราดังอันนั้นคือ บ่ได้แม่นแบบว่าข้ามขั้วนี้มาแล้วจะคอยได้ครับเนาะบ่ได้ครับข้ามขั้วมา <laughs> แม่น้องเนี่ยพอน้องเนี่ยแล้วก็ตายกับบ่ค้ำ อัน
ชีวิต
<laughs> ทำอิดเลยเนาะน้องเนี่ยวน้ำแหน่ได้ลืมน้องเนี่ยว
ผู้ส่ง
โอ้ย
2 640,000
640,000เอาไปเอง ก็640,000วะตอนนั้น640,000วะ620,000ตีตอนนั้น
640,000
640,000วะ
หาเงินมาให้
อันน่ะเอาต้นหนึ่งเนี่ย
เอาคืนให้แล้วแน่
อีกหนึ่งความท้าทาย เลขหนึ่งได้นี่
สะอืด
เอาเลขหนึ่ง ยานมันบ่คืน อ่ะเลขสอง
เลขสองคือแน่
ขั้วนี่ก็ขั้วยฐานได้เห็ดนี่นะ ทางเส้นนี้
ผ่านไป ทำเสียปลายวัด <laughs> ซิว
เอามาอีกก็ได้ พอแล้ว อันนี้อีกหน่อยนึง โอเคหยุดพอ ฮะ เอ้าบ่ได้ล็อกบ่ อันลงทง ไปใส่หม้อง นะขอบใจหลายๆ ผู้น้อยหันตั้งแต่มาอันนั้นก็คือว่าไข้แน่ บ่ไห้ละเดี๋ยวนี้ไห้ก็ไข้ๆละ
แล้วได้เวลาก็มาอีกครับ
เด้มานำอยู่ไส น้องนิวได้ซะ
เอา อย่าง
บ่ขึ้นบ่
แทกเอาคันมือ สี
ฮะ
งานยกมันแทกเอาคันสีเอาเจ็ดอันร่วมไข่แล้ว
เอา7อันรุ่นไพ่ เอามาเดี๋ยวนี้เลยบ่ ไปเอาไป ไอ้ลำไล่ปะโยนเนาะซึ่งเพิ่นก็เลยแบบว่าอยากทำบุญเนาะเห็นแบบว่าปูนยังบ่พอแล้วเพิ่นก็เลยแบบว่าฝากเงินมา 2,000 บาทแล้วก็ฝากว่าตืมอีกอยากไว้เรียนนำเนาะเป็น 3,000 บาทซึ่ง 3,000 บาทหันขน่อยไปแตกเป็นล้านกับ50,000แล้วก็ได้ซื้อปูนต้นหนึ่ง640,000แล้วก็เหลือเป็น410,000เท่าอันนาก็ไว้เรียนแล้วก็ถวายเขาวัดนี่ เลย
ถวายกล่าวคำถวายเลย
อ๋อ
<coughs> ทำใจเด้อ
เลย
สาธุสาธุ
สาธุ
<coughs> นะโมตัสสะ
นะโมตัสสะ
ภะคะวะโต
ภะคะวะโต
อะระหะโต
อะระหะโต
สัมมา
สัมมา
สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ สุทินัง วัตเมธนัง ทานังเม ภริสุทัง
ปริสุทธัง
นิพพานัง
นิพพานัง
ปรมังสุขัง
สุขัง
นิพพานะ
นิพพานะ
ปัจจโยโหตุ
โหตุ
ของท่านนี้
ของท่านนี้
อันพวกมุขน้อยทั้งหลาย ในน้อมนำมา
ในน้อมนำมา
เป็นของที่บริสุทธิ์ ประกอบด้วยธรรมบังเกิดด้วยธรรม อันแท้จริงขอพวกมุขน้อยทั้งหลาย
ก็
จงอย่าได้ มีความหลงลืม ซึ่งสินทานอันนี้ ขอสินทานอันนี้จงเป็นอุปนิสัย ปัจจัยนำมา ซึ่งประโยชน์และความสุข ให้แก่พวกหมู่ข้าน้อยทั้งหลาย นั่นทั่วข้าเทอญ อิมานิ ปัจจยทานานิ สะปะริวารานิ ปะฏิคคัณหาตุ อัมหากัง ทีฆะรัตตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่ท่านผู้เจริญ พวกหมู่ข้าน้อยทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ซึ่งปัจจัยทาน พร้อมด้วยปูนซีมังก่อสร้างศาลาโรงธรรม เพื่อให้เป็นประโยชน์และความสุข แก่พวกข้าน้อยทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ สาธุสาธุ ปริสุทโธ อนุโมทา
อันนะ
อันนี้กัน พุ่งสนิ
โดย แล้วก็ขะน้อยขอไหว้เหรียญเพิ่มอีก จัก 300,000 ถ้าท่านสิให้จักอันก็ได้ อันนี้แบบเผื่อแฟนคลับผู้อื่นเพิ่นอยากได้หั้นนะ
อันนี้เรียน อันนี้มันครบสามอย่างหนึ่งค้าขายสองป้องกันพระแจ้ง
อ๋อโดย
ครับซื้อแล้วบ่ได้กินมานะ
บ่ได้กินมา
บ่มานี่
อ๋อ โดย แต่ว่าคืออันยาปู่เวลาเฮาเข้าห้องน้ำจังซี่น่ะเฮาได้ปลดออกไว้บ่
เออปลดก็ได้
แบบมีหลายคนเพิ่นอยากไหว้หั้นน่ะ
อ่ะพอดีโลหนึ่ง งามมันนี่เตรียมรับพรพญานาคเด้อ
เนาะโดย
ยะถาวะริวะหาปูรา ปะริปูเรนติ สะคะรัง เอวะเมวะอิโตทินนังเปตานังอุปะกัปปะติอิจฉิตัง ปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปาจันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถาสัพพีติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสะตุมาเต ภะวัตวันตะราโย สุขีทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสี ลิสสานิจังวุฑฒาปะจายิโน จัตตาโรธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ สุขัง พะลัง อาคาสิเม อาคาสิเมยะติมิทาสัทธาจะเมเปตานัง ทักขิณังสัสสะบุโคทัพพามนุสสลังยะทานัง วาโสภวายาวัญญาภา เทวานังอันโทปนะมะทายะ เอวังทิฏฐันติโยเจโนอายันตโตทักขิณาทินา สังฆเมโสปฏิทิทาทีภาลังสังมุตตโลกาโตมโส อุปคัปปติโสยติธัมโมจายังนิทัสสิโตเทศนาเดชาจา ปัตตาอุลาลาภวันจาตุคุมุนานุกัง ทินังธัมโมปุญญังสัพพุทังอนัปปคันติสัจจะอนุโมทนาไม เสียงสาธุคานขอให้เป็นภาลวะปัจจัยเป็นนิสัยตามทรง ขออนาถวาสนาบุญกุศลเหล่านี้ขอให้ทรงสะท้อน ย้อนกลับมาปกปักรักษาเจ้าภาพเจ้าศรัทธาญาติพี่น้องท่านผู้ชมญาติโยมลูกหลาน ให้การคุ้มหุ่งเรื่องข่าวนาทาวรทำมาค้าขึ้นมีความสุขความเจริญ มีอายุมั่นขวัญยืนสุขภาพเข้มแข็ง แข็งแห้งสุขกายสุขใจแต่บัดนี้เป็นต้นไปหมดทุกทานทุกทานนั่น เอิน นะคือดีแท้
เมื่อกี้ก็ใช่หมดเลยกัน
นี่ไป ต้นไผ่แล้ว
เขาไข่
ไผ่บ่ได้มีบ่
โอ้ลานหนอนเบิ่งขับเรือ
ไข่แหน่นะปู
ไผ่นี่
มาละนอนเลยให้
ถือหญ้าเด้อ
นอนรักมันหูเฮ้ย
มีแห้งแน่ว่ะแนวนี้สั่นเลย รู้ลูก
เดี๋ยวดีแห้งได้ขาวเลย
เบิ่ง ไข่แหน่
โอ้โห
ลำหอบ
สามหอบ่
ใช้เครื่องน้ำ
น้ำใส่กรอกน้ำ
ใส่น้ำบ่
เกิดในเฮียบ่
แก้วน้ำ
ใส่ตัวนี้ใส่ตัวนี้
เพราะใช้ในแก้วเลย
ใส่
ไว้น้ำยาบ่อย
บ่น้ำยาตัวพี่
ยืนไฟให้
นะโมภะคะวะโต ภะคะวะโต นะ โต ข้าวใส่แก้ว
นี่เด้หายใส่ในเมื่อ ให้มันกินก่อน
กินก่อนนะกินก่อน
เอาอันนั้นถ่ายให้ลงก่อน
เนาะอันนี้จะถ่ายเป็นประวัติไว้เอ้า
อ๋อ โดย
ถ่ายไว้โลด
อด <laughs> ไหวเมื่อเลยบ่ได้บ่ยาทัด กะตอนนี้กะ รับพรเนาะจะอาบน้ำเป็นเทียมหอยเนาะแล้วบัดนี้เราก็สิพาทุกคนไปเบิ่ง กุฏิเนาะว่าสร้างฮอดไสแล้วเนาะพี่น้องมาพอดีช่วงแลงๆเนาะพี่น้องเพิ่นกำลังสูตรพอดีเนาะตอนนี้สูตรตอนแลง เนาะอันนี้ก็คือกุฏิที่ว่าเพิ่นกำลังสร้างอยู่เนาะพี่น้อง เดี๋ยวเราเข้าไปเบิ่งด้านในกันนี่ก็แม่นส่วนที่ว่าเพิ่นก่อแล้วแล้วเนาะพี่น้อง ก็คือก่อแล้วทั้งสองข้างมาจั่งซี้เนาะ แล้วก็เหลือ สามห้องตรงกลางนี่ข้างนั้นกับข้างนี้เนาะแต่ว่าตอนนี้หั้น ดินบล็อกเพิ่นว่าคือสิพอแล้วเนาะดินบล็อกแล้วก็ปูนเขียวที่ว่าเรามาถวายมื้อนี้ก็คือต้นหนึ่งเพิ่นว่าทั้งโบกทั้งอันนี้ พอแล้วเนาะสำหรับต้นหนึ่ง แล้วก็ยังตอนนี้เวียกต่อไปก็คือเทพื้นเนาะพี่น้อง ก็เทพื้นตัวนี้เนาะซึ่งปูนแดงที่ว่าเคยมาถวายงวดก่อนหั้นเหลืออยู่ประมาณ10ปลายสอบเนาะแล้วเพิ่นต้องการอีกประมาณต้นหนึ่งซึ่งต้นหนึ่งปูนแดงก็คือจะอยู่ที่ประมาณ720,000หรือ740,000นี่แหละเนาะประมาณ 2,000 กว่าบาทเนาะพี่น้องสำหรับราคาปูนต่อ1ต้นเนาะ นี่อันนี้ก็คือกุฏิที่ว่า เพิ่นกำลัง ก่อสร้างอยู่ นี่เนาะ ประมาณนี้เนาะพี่น้อง อันนี้ก็คือสำหรับกุฏิก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้องบัดนี้เราก็สิพาพี่น้องไปเบิ่งศาลาเนาะที่ว่าเพิ่นกำลังสร้างอยู่ว่าฮอดไสแล้วเนาะหลังจากที่เทื่อก่อนเราได้มาเบิ่งก็คือเพิ่นกำลังเฮ็ดสีหน้าตัวใหญ่เนาะ เห็นว่ามื้อนี้ได้ยินเพิ่นว่ากำลังเฮ็ดสีหน้าตัวน้อยเนาะ เดี๋ยวเราไปย่างไปเบิ่งเนาะพี่น้องภายในบริเวณวัดก็จะร่มรื่นไปด้วยต้นไม้เนาะพี่น้อง ซึ่ง ก็ถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งหลายเทื่อคือต้นไม้ใหญ่ต้นนี้เนาะ ซึ่งที่ว่างามหลายเนาะพี่น้องแล้วก็เป็นต้นไม้ที่ น่าจะอายุหลายๆปีมาแล้วตอนนี้เราก็มาฮอดศาลาแล้วเนาะศาลาที่ว่า สร้างอยู่แคมป์น้ำเนาะซึ่งตอนนี้ก็คือสีหน้าทั้งสองด้านทั้งข้างเนาะข้างนี้กับข้างนั้นแล้วเป็นเทียมห้อยเนาะแล้วก็ บ่องนี้ก็แล้วแล้วเนาะ ที่เหลือก็คือเหลืออยู่บอน ด้านน้อยข้างนี้ นี่เนาะทางนี้กำลังเริ่มเฮ็ดโครงอยู่เนาะพี่น้องตัวนี้แล้วแล้ว ตัวนี้เนาะเฮาวาง ตัวนี้อยู่ อันนี้ก็แล้วแล้ว กับเรือข้างหน่อยข้างนี้เนาะ
เอาท่านทั้งเป็นหมูแถ่ทางท่องเที่ยวไกลเป็นที่เพียงทางยำหิวหายำเที่ยวหลาอนากตาไฟผุ่นไฟได้สีหูหอม เอาบุญเป็นสหายหวมสอนค่อนไหวหาเอา อันตมาภาพ ครูว่าบัวเลียนคำวิโลเขาตั้งนาให้กับคณะสงฆ์วัดป่าประดับผลงาม หรือว่าตั้งนาให้กับพระเดชพระคุณพระทานแก้วจิริปุญโญ เพื่อกล่าวอนุโมทนา คาถา เกี่ยวกับเจ้าภาพเจ้าศรัทธาทางฝั่งไทย เนื่องในโอกาสวาระโอกาส วันเกิดของโยม ลำไล แม่นบ่
ลำไรประโยน
คุณโยมลำไลประโยนเนาะวันเกิดของเพิ่นเพื่อคิดฮอดคิดถึงผู้มีอุปการะคุณก็คือคุณ แม่เพิ่นวันเกิด ที่ให้กำเนิด เกิดมา เพิ่นก็จะได้ทำบุญวันเกิด ในมื้อนี้ เพิ่นก็ได้ฝากปัจจัยมา ซื้อปูนประกอบส่วน สมทบทุนประกอบส่วนกุฏิขององค์ยฐาน เป็นหนึ่งต้นบ่หรือว่า
หนึ่งต้นแม่
หนึ่งต้นเนาะ
3,000 บาท
3,000 บาท
เรือแล้วก็เข้าวัดเลย
คือหนึ่งต้น ที่เหลือก็คือถวายให้กับองค์ยฐานอีกเทื่อนึง ฉะนั้นจึงว่าอาตมาภาพก็ขออนุโมทนา บุญ นำคุณโยม ลำไล ประโยน แล้วก็พร้อมด้วยทีมงานของแม่ออกทิพย์ พร้อมด้วยทีมงานออกตนญาติโยมทั้งหลาย ทั้งหมดที่ว่ามาร่วมอนุโมทนาบุญในมื้อนี้ ดังที่ในพระคาถาว่า ส้นเราได้อนุโมทนาบุญหรือว่าได้ค้นคว้าบุญนำผู้อื่นบุญนั่นก็บ่ได้ต่ำต้อยหน่อยไปเลยเนาะ ฉะนั้นท้ายสุดนี้อาตมาภาพก็ขออ้างอิงเอาคุณพระศรีรัตนตรัยคือคุณพระพุทธคุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ จงลงอนุโมทนา เจ้าภาพเจ้าศรัทธาด้วยผลทานแห่งนี้ขอให้เป็นพระวปัจจัยเป็นนิสัยตามทรงขออำนาจวาสนาสมบูรณ์สุกุศล จงทรงสะท้อนย้อนกลับไปหาเจ้าภาพเจ้าศรัทธา ด้วยเดชแห่งพระพุทธด้วยเดชแห่งพระธรรมด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ จงอนุโมทนาให้เจ้าภาพเจ้าศรัทธามีความสุขความเจริญการกุ่งหงเฮือน ขอผลชิ้นผลทานอันนี้จงเป็นเงาเทียมต้นในศาสนาและศาสนาจงเป็นบุญเป็นกุศลสาธุ
กะแล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะสำหรับวันเกิดพี่ ลำไลปะโยนเนาะที่ว่าเพิ่นฝากเงินมา 3,000 บาทเนาะซึ่ง 3,000 บาทก็คือ1 ล้านกับ50,000ซึ่งได้ไปซื้อปูนก็คือ 640,000 เหลือ 410,000 ก็ถวายเข้าวัดแล้วก็ไหว้เหรียญนำเพิ่นเลยเนาะซึ่งก็ไหว้เหรียญมาให้เพิ่นอยู่4เหรียญเนาะตรงกับวันเกิดวันที่4ตุลาเนาะพี่น้องก็ขอบคุณหลายๆเด้อพี่ปะโยนเนาะพี่ลำไลปะโยนเนาะที่ว่าฝากเงินมาทำบุญผ่าน ช่องทิพย์หรือว่าทีมงาน thip channel เนาะก็ขอให้ พี่วโยนเนาะมีสุขภาพแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเนาะคิดสิ่งใดก็สมปรารถนาการกุ่งหุ่งเฮืองเนาะเงินคำไหลหลังเข้าข้าวน้ำไหลหลังโฮมเด้อเนาะก็ขอให้อยู่ดีมีแรงเนาะรวมทั้งแฟนคลับสุขุสุคนเนาะที่ติดตามผลงานของทีมงานของพวกเราตลอดมาสำหรับท่านใดที่ว่าอยากได้เรียนเนาะทิพย์ก็ไหวมาเพื่ออยู่เนาะเพิ่นก็ให้รายเรียนเติมเนาะก็สามารถ inbox มาหาทางแฟนเพจ thip channel ได้เนาะสำหรับผู้ใดที่ว่าต้องการเรียนสิได้ส่งพร้อมกันเนาะแต่ว่าขอให้เซาล็อกดาวน์เข้าสวรรค์ได้ก่อนแล้วก็สิเข้าไปฝากพร้อมๆกันเลยเนาะพี่น้องเพราะว่าถ้าเฮาฝากแต่พี่ไปฝากไล่ต่อเนาะมื้อใดเฮาเข้าในเมืองใดเฮาไปฝาก อยู่หันเขาไปเลยเนาะคลิปนี้สิจบไว้เพียงเท่านี้เนาะถ้าพี่น้องมักคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืม Subscribe เป็นกำลังใจให้ทีมงานพวกเฮาเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สบายดี